กัมพูชาลงดาบกู้ 1 แสนล้าน ใช้ SDR จาก IMF อุ้มเศรษฐกิจ นักเศรษฐศาสตร์เตือนหนี้โตเร็วเกินไป เสี่ยงล้มทั้งระบบ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่หลายประเทศกำลังจับตา เพราะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางการเงินของกัมพูชาโดยตรง และมันสะท้อนให้เห็นว่าภายในของประเทศเพื่อนบ้านเรากำลังสั่นคลอนหนักขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเลยครับ ล่าสุดคิริโพสต์รายงานว่ารัฐบาลกัมพูชามีแผนกู้เงินก้อนมหาศาล 2,250 SDR หรือเทียบเป็นเงินไทยราวๆ 1 แสนล้านบาท เพื่อนำไปใช้เป็นงบลงทุนสาธารณะในปี 2026 ตัวเลขนี้ใหญ่แค่ไหน มันเพิ่มขึ้น 12.5% จากเพดานเงินกู้ปีที่แล้ว แปลว่ากัมพูชากำลังเร่งกู้ เร่งใช้จ่าย และเร่งอัดงบพื้นฐานประเทศ ในจังหวะที่เศรษฐกิจจริงกำลังชะลอตัวลง SDR คือยาแก้ปวด ไม่ได้ช่วยรักษาโรค หลายคนอาจสงสัยว่า SDR คืออะไร มันคือเงินสำรองพิเศษของ IMF ที่ประเทศสมาชิกสามารถกดใช้ได้ในยามจำเป็น เหมือนมีวงเงินลับที่เบิกมาเสริมสภาพคล่อง ใช่ครับ มันช่วยประคองระบบได้ แต่ปัญหาคือกู้มากเท่ากับภาระในอนาคตมากตามไปด้วย ตัวเลขหนี้ของกัมพูชาเริ่มพุ่งเร็วผิดปกติ รายงานระบุว่าหนี้สาธารณะของกัมพูชา ณ ไตรมาส 2 ปี 2025 อยู่ที่ 12,670 ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าหนักใจคือ 99% ของหนี้ทั้งหมดเป็นหนี้ต่างประเทศ หนี้ในประเทศมีแค่ 1% เท่านั้น พูดง่ายๆ คือประเทศแทบไม่มีฐานเงินทุนภายใน ต้องพึ่งพาเงินกู้จากภายนอกแทบทั้งหมด นักเศรษฐศาสตร์ของ NGO Forum ยังเตือนว่าสัดส่วนหนี้ 26 ถึง 30% ของ GDP อาจดูต่ำ แต่อัตราการเติบโตของหนี้น่ากังวลที่สุด เพราะในปีเดียว กัมพูชากู้ไปแล้วเกือบ 80% ของเพดานกู้ทั้งปี และลักษณะการกู้แบบโครงการโครงสร้างพื้นฐานเพียบ โดยไม่มีระบบตรวจสอบชัดเจน ทำให้หลายฝ่ายกลัวว่าจะซ้ำรอยประเทศที่กู้จนหลุดวงโคจร และต้องพึ่งต่างชาติคุมประเทศในที่สุด นักเศรษฐศาสตร์เตือนตรงๆ หากแบบนี้ไม่โปร่งใส เสี่ยงพัง NGO Forum ออกมาเตือนชัดเจนว่า ต้องโปร่งใส ต้องเปิดเผยโครงการ ต้องตรวจสอบได้ ต้องป้องกันคอร์รัปชัน เพราะที่ผ่านมากัมพูชาผ่านคดีอื้อฉาวเกี่ยวกับเงินโครงการต่างๆ หลายครั้ง จน IMF เองยังจับตาใกล้ชิดว่า เงินกู้พวกนี้จะได้สร้างถนนจริง หรือไปเข้ากระเป๋าใคร ที่น่าสนใจที่สุดคือ ทำไมกัมพูชาต้องเร่งกู้ นี่คือจุดที่นักวิเคราะห์หลายประเทศตั้งข้อสังเกตตรงกันว่า กัมพูชากำลังโดนแรงบีบ 3 ด้าน 1. เศรษฐกิจชายแดนหยุดนิ่ง ไทยปิดด่าน การค้าลดลงเกือบ 100% รายได้จากแรงงานและสินค้าเกษตรหายวับทันที 2. ถูกสหรัฐขึ้นภาษีและถูกตรวจสอบสิทธิประโยชน์ หลายอุตสาหกรรมโดนสหรัฐขึ้นภาษีตอบโต้ กระทบยอดส่งออกมหาศาล 3. เงินลงทุนจีนเกาหลีชะลอตัว หลังเกิดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและคดี Prince Group ประเทศคู่ค้าหลักเริ่มระวังภาพลักษณ์ความเสี่ยง เมื่อ 3 อย่างมาบรรจบกัน รัฐบาลต้องเร่งอัดงบภาระเพื่อประคองเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดหนักจนประชาชนเดือดร้อนมากกว่าเดิม แต่ปัญหาจริงคือ กู้ไปแล้วจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ คีรีโพสต์รายงานชัดเจนว่ากว่า 87% ของเงินกู้ใหม่ เทไปที่โครงสร้างพื้นฐาน แต่ไม่เคยมีการเปิดเผยว่าโครงการไหน ใครดูแล ราคาเท่าไหร่ และใครตรวจสอบ เมื่อรวมกับภาพลักษณ์ด้านคอร์รัปชันที่กัมพูชาโดนจัดอันดับอยู่รั้งท้ายเอเชีย นักวิเคราะห์บางคนถึงกับพูดว่า กู้ครั้งนี้เหมือนเติมน้ำลงถังที่มีรูรั่ว สรุป กัมพูชากู้ SDR จาก IMF มูลค่าราว 1 แสนล้านบาท หนี้พุ่งเร็ว แม้สัดส่วนยังต่ำ แต่โครงสร้างหนี้อันตราย เพราะพึ่งต่างประเทศ 99% นักเศรษฐศาสตร์เตือนแรง ถ้าไม่โปร่งใส เสี่ยงเจอวิกฤตหนี้ในอนาคต ปี 2024 ถึง 25 กู้เพิ่มต่อเนื่อง ใช้กู้โครงการสารพัด แต่ตรวจสอบยาก สัญญาณสะท้อนว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลังถูกแรงบีบทั้งจากชายแดน ไทย สหรัฐ และจีน การกู้อาจเป็นยาแก้ปวดชั่วคราว แต่ยังไม่แตะรากของปัญหา และนี่คืออีกหนึ่งภาพใหญ่ที่กำลังชี้ว่า ภายในของกัมพูชาเริ่มสั่นไหวแรงกว่าที่หลายคนคิด